เอา ไปเต่าตัวไหนเอาตัวไหนตัวที่คอไว้หน้าถูกไหม
อันนู้น
เอ้ย มาเดี๋ยวตากล้องให้มาถ่ายให้เสร็จ
หนูขอตากล้องมั่งพี่อา
ไม่ถ่ายให้เสร็จก่อนมาเดี๋ยวนั่งอย่างเงี้ย
แล้วก็ตามแล้วหนูขอถ่ายพี่อามั่งนะ
ขายตรงกันแหละ ไม่ตัวไหนไม่เลือก เอาอีกคนละ3รูป อีกคนละ3รูปเอาใครขี่หัว ใครจะขี่ตูดมัน ขึ้นไปดี ขึ้นไหมตัวนั้นแหละ ถ่ายหมาหมู่
มาไหมปัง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 ไปได้ไปได้ ปัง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 
ย้อนแสงว่ะเปลี่ยนตัวมันมองไม่ค่อยชัดมันเหมือนผีไรหน้า
ตัวนี้เอาตัวนี้
ตัวนู้นนู่นตัวใหญ่ว่ะตัวนู้นเล็กตัวนี้เล็ก
พี่มันย้อนแสง ตัวนี้
โอ้ยอันเนี้ยชัด